สวัสดีครับ FC พบกับช่องกานต์ บ้านนา 95 นะครับ ในรอบที่ 2 ของวันนะครับผม วันนี้วันที่ 6 แล้วนะครับ FC ก็ยังมาเป็นในสูตรคำนวณนะครับ แต่รอบนี้จะเป็นชุดประจำวันนะครับ เลขประจำวัน รอบนี้เลขจะออกวันอังคารนะครับ 16 ตรงกับวันอังคารนะครับ วันอังคารเลขจะแข็งนะครับ FC เนาะ เลขจะแข็งมากนะ แต่ก็มีเลขเด่นนะครับ กำลังวันนะครับ รอบแรกนะครับ รอบแรกผมปล่อยครั้งแรกนะครับ ขึ้นเวทีครั้งแรกก็คือ 724 นะครับ ก็เข้าไปที่ 37 กับ 145 นะครับ เข้าไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ทีนี้รอบที่ 2 ขึ้นเวทีรอบที่ 2 งวดที่ 2 นะครับ FC ล่าสุดนะครับ ซึ่งหวยไปออกกำแพงเพชรเนาะ เป็นหวยสัญจรนะครับ คงจะมายากหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เข้านะครับ FC นะครับ เลขไม่เข้า กำลังวันวันจันทร์นะครับ ก็จะ 964 ไม่เข้านะครับ เพราะมันออก 252 นะครับ 252 ก็ออกเบิ้ลอีกต่างหากนะครับ เป็น 22 นะครับ FC รอบนี้นะครับ รอบนี้ได้มาแล้วนะฮะ กำลังวัน รอบนี้ทำได้นะครับ FC เดี๋ยวไปรับไปชมกันเลยครับ ชุดกำลังวันนะครับ FC นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่นะครับ FC แคปหน้าจอไว้เลยครับผม นะครับ สถิติย้อนหลังนะครับ สถิติย้อนหลังนะครับ เป็นตัวนี้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูอีกทีนะครับ FC จะเทียบให้ดูอีกทีนะครับ เด่นกำลังวันนะครับ บนล่างนะครับ FC นะครับ นะครับ เด่นกำลังวันนะครับ FC เป็นชุดเด่นกำลังวันตรงกับวันอังคารนะครับ ที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ เด่นบนล่างนะครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ รอบนี้กำลังวันได้ที่ 769 นะครับ ผมก็ทำไปที่ถ้า 7 มานะครับ 7 มาก็จะมี 71 75 นะครับ 37 97 นะครับ 67 78 นะครับ กันเบิ้ลก็ 77 นะครับ FC ส่วนถ้า 6 มานะครับ ถ้า 6 มาก็ 60 นะครับ 60 64 26 86 56 67 กันเบิ้ลก็ 66 นะครับ แล้วก็ถ้า 9 มานะครับ 9 มาก็จะเป็น 90 นะครับ 90 93 97 59 นะครับ 89 19 นะครับ กันเบิ้ลก็ 99 นะครับ FC สถิติเก่านะครับ สถิติเก่านะครับ ขึ้นเวทีงวดแรก อันนี้เป็นงวดที่ 3 นะครับ FC 1 2 3 นะครับ รอบที่ 2 นี่ตกเวทีครับ ตกเวทีเลย ขึ้นไปแล้วแต่ตกเวทีนะครับ ทีนี้อันนี้รอบที่ 3 นะครับ FC ปกติชุดนี้ก็จะเดินดีนะครับ เดินดีชุดกำลังวันนะครับ นะครับ FC ถามกันต่อเลยนะครับ ถ้า 7 กับ 6 9 มาบนล่างนะครับ FC เดี๋ยวผมจะใช้สูตรเดิมนะฮะ สูตรเด่นสูตรหากินของเราเลยนะครับ FC ของผมเองนะครับ แสนหมื่นพันนะครับ ผมเอาชุดแสนหมื่นพันมาจับนะครับ FC ถ้า 7 มานะครับ 7 มาก็จะมี 74 74 76 71 นะครับ FC 74 76 71 74 74 76 71 74 ไม่มี ก็จะเป็นที่ 76 76 นะครับ FC 71 71 76 กลับด้วยนะครับ FC นะครับ กลับด้วยนะฮะ ไม่กลับตับแตกนะครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ ถ้า 6 มานะครับ โอ้ 6 นี่จะมาเยอะหน่อย 6 มาก็จะมี 06 60 นะครับ 60 06 นะครับ แล้วก็ 2662 นะครับ 2662 86 8668 นี่นะครับ ชนสูตรนะครับ FC แล้วก็ 5665 นะครับ โอ้ เลขดังด้วยนะชุดนี้ 5665 7667 ก็ไปชนกับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ FC เป็นชุดเด็ดนะครับ แล้วก็ ถ้า9มาก็จะมี 94 96 91 ถ้า9มาก็จะเป็น 94 96 91 นี่นะครับ FC นี่แหละครับตัวเด่นเดี๋ยวผมเอาตัวกัน ผมไม่ได้เขียนตัวกันให้นะฮะเพราะมันชนเด่นสักครู่นะครับ FC นะครับ FC เพิ่มตัวกันเข้ามาให้นะครับ ถ้า7มาเนาะ7มามี 71 76 74นี่แหละครับที่หายไปนะครับอันนี้เอาแสนหมื่นพันมาจับนะครับ แสนหมื่นพันมาจับแต่ที่ FC เห็นนะครับเห็นนี่คือ1 2 3 4 5 6อันนี้เป็นชุดผมเอาชุดใบเงินใบทองมาจับครับแต่จะเอาตัวแสนหมื่นพันมาเพิ่มให้นะครับ FC จะได้ กันเหนียวไว้นะครับเพราะคราวที่แล้วมันเข้า2552นะครับผมเสียดายมากเนี่ย FC ลองรับไว้พิจารณานะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผมเลขกำลังวันนะฮะ คราวที่แล้วชุดแสนหมื่นพันมันเข้า2552นะครับ ก่อนหน้านั้นมันก็เข้า37นะครับเนี่ยถ้า7มามันจะเข้า37นี่ครับงวดที่มันออก145นะครับเข้า37ตรงๆเลยนะครับ FC ไปย้อนดู ย้อนหลังดูได้นะฮะดูวิดีโอเก่าได้นะฮะ แล้วก็ถ้า9มาก็จะมี91 94 96 91 94 96นี่นะครับ นี่นะครับจะอยู่ตัวกันนะครับ FC นี่96นี่มันก็จะมาอยู่6กับ9นี่ นี่แหละครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11หาง FC ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น11หางถ้า7มาก็7117 6776 7447นะครับ ถ้า6มาก็6006 6226นี่ตัวนี้คราวที่แล้วจะหนักตัวนี้นะครับ FC 6226มา22แล้วก็86 68 56 65นี่ก็เลขดังใน FC นะครับติด5นะครับรู้สึกว่า5จะมาแรงนะครับ 6 7 7 6แล้วก็9669นะฮะวันนี้จะ ตัวกันนะครับถ้า9มาก็เด่นไปที่9119นะฮะ94นะฮะ9449แล้วก็9669นะฮะถ้า9มานะครับ กลับตัวด้วยนะครับ FC กลับตัวด้วยไม่กลับตับแตกนะครับ อันนี้ก็คือ สถิติย้อนหลังนี่ครับเนี่ยผมขึ้นเวทีงวดแรกนะครับ FC เนี่ย724กำลังวันนะครับออกไปที่145นะครับถือว่าเดินดีนะครับ FC ผมก็ขึ้นงวดแรกก็เข้าเลยนะครับ งวดที่2นี่หลุดนะฮะเพราะเป็นหวยสัญจรผมก็ว่าอยู่จะสัญจรจะเอาอยู่ไหมนะครับ ออกไปที่252 สองตัวท้ายก็ยัง 22 อีก 2 มาทั้ง 4 ตัวเลยครับ สอง หลัก 2 มาตั้ง 4 ตัวนะ มาร้อยมาหน่วย แล้วก็มา 10 มาหน่วย งวดที่ 3 ครับ FC ขึ้นเวทีเป็นงวดที่ 3 นะครับ 769 นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมาไหมนะครับ FC ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ FC เป็นแค่แนวทางนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ FC ไม่สนับสนุนหรือชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกานต์บ้านนา 95 นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ นะครับ FC ครับผม ท้ายคลิปนะครับผม ท้ายคลิปขอเสนอรายการสินค้านะครับ FC เป็นชาชงสมุนไพรชาพระจันทร์ยิ้มนะครับ ลดไขมันลดความดันนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ตัวนี้ข้างในมี 30 ซองเล็กนะครับ เป็นชาสะดวกชงนะครับ สูตร 3 in 1 นะครับ เติมน้ำร้อนก็กินได้เลย จิบได้ทั้งวันนะครับ ลดไขมันลดความดันในเลือดนะครับ ทำให้เลือดไปสูบฉีดเลี้ยงหัวใจเลี้ยงปลายประสาทดีขึ้นนะครับ ฟื้นฟูพวกตับไตพวกนี้นะครับ นี่พวกชาสุขภาพไม่มีคาเฟอีนนะครับ FC เป็นชาสุขภาพจริงๆ ครับตัวนี้นะครับ เหมาะกับผู้สูงอายุนะครับ หรือผู้ป่วยที่มีน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเส้นเลือดสูงนะครับ เป็นชาสุขภาพนะครับ กินได้ตลอดนะครับ FC นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องกานต์บ้านนา 95 ครับ สนใจก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ สอบถามดูก่อนก็ได้นะครับ ชาพระจันทร์ยิ้มเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ครับตัวนี้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ FC ท่านใดที่ผ่านมาชมนะครับ คลิปวิดีโอของช่องกานต์บ้านนา 95 นะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันทุกคนนะครับ ให้มีโชคมีลาภในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ FC ถูกรางวัลที่ 1 มีเขาเรียกอะไรล่ะ มีโชค มีลาภ มีทรัพย์นะครับ มีเงินแล้วกันนะ ถูกรางวัลที่ 1 แล้วก็ต้องได้เงินนะครับเนาะ ให้ฉลองปีใหม่กันเต็มที่ไปเลยนะครับ ให้มีเงินไว้ฉลองปีใหม่กันเต็มที่นะครับ ไปดูแลครอบครัวด้วยนะครับ FC นะครับ สนับสนุน ถูกรางวัลที่ 1 แล้วก็อย่าไปทิ้งครอบครัวนะครับ อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับเนาะ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ